Bangkok Gossip กระซิบ
สาธุ
สาธุ
ขอให้โบ๊ทธาราเนี่ย หล่อเท่วัวตายควายล้มด้วยนะครับเฮ้ยโอ้โหฟ้าไม่รักโบ๊ทเลยอะคุณผู้ชม สวัสดีครับพบกับผมครับโบ๊ทธารากับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับ วันนี้ครับโบ๊ทอยู่ที่โรงแรม Four Seasons Bangkok กับงานจิบน้ำชาการกุศล Moment of Hope ซึ่งในงานนะครับจะมีการประมูลภาพวาดของครูปานเพื่อการกุศลอีกด้วยวันนี้ครับโบ๊ทจะไปถามพวกเขาว่าทำบุญด้วยอะไรอ่ะถึงได้สวยได้หล่อกันขนาดนี้ไปถามกันเลยดีกว่าครับ
เกินปุยมุย
รวมตัวคนใจบุญทั้งทีแล้วก็ขอมาล้วงเคล็ดลับอะทำบุญด้วยอะไรและถึงเกิดมาหน้าตาดี ไปถามแม่งานกันก่อนเลย
อุ๊ย สวยสะดุ้ง
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดี congratulation กับน้องตัวน้อยนะครับผม
ครับ
พูดถึงงานในวันนี้ครับผมมีความพิเศษเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เราระดมทุนนะคะหาเงินเพื่อช่วยเหลือองค์กร ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะเพื่อช่วยไม่ว่าจะเป็นคนพลัดถิ่น
ครับ
เราก็รวมถึงคนไร้ถิ่นในประเทศไทยด้วยขอบคุณผู้ที่ใจบุญมากๆเลยค่ะ
รักเลยอ่ะ
ผมเชื่อมั่นว่าทั้งสองท่านต้องมีสไตล์การจิบน้ำชาที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
อย่างนี้นะฮะแล้วก็ยกแล้วก็ต้องปาดก่อนนะครับ
ครับ
จิบเบาๆครับ เพราะว่าดูก่อนว่าร้อนหรือเปล่าเอาลิ้นลงไปแตะนิดๆ
เกินปุยมุย
เจอท่าจิบชาของคุณกรณ์ริต้าไปไม่ถูกเลยค่ะของริต้าก็ต้อง
อ๋อก็จิบอื
อุ๊ย สวยสะดุ้ง
มลองชนกันได้ไหมครับเป็นแบบว่าชนชา ปิ้งจิบฮะจิบจิบเออ
โอ้เลิศ
อืมต้องแอบถามว่าทำบุญกันยังไง ให้ได้แบบว่าผ่องกันขนาดนี้ฮะ
ยังไงเซะ
ทำทุกอย่างที่เป็นงานบุญครับ ทั้งบุญทั้งทานอะไรคือมีโอกาสทำและอยากทำหมด
เต็มคาราเบล
เหมือนกันเลยค่ะก็คืออะไรที่เราช่วยได้ช่วยหมดเลย
สาธุ
ซึ่งในวันนี้ครับมีการจิบน้ำชาการกุศล ผมอยากได้ feel จิบน้ำชาการกุศลหนึ่งสองสามฮะ อืมยกโซขนาดนี้ไม่ลวกคอใช่ไหมฮะ
ไม่ลวกค่ะ คอแข็งค่ะ
โอ้ยอันนี้จิบชานะครับจิบชาซึ่งวันนี้มีการประมูลภาพจะต้องจบที่เราคิดว่าสู้ไหวที่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ใช่ ค่ะ
ยังไงเซะ
เดี๋ยวนะ ตอนที่เขาประกาศขั้นต่ำที่ประมูลพี่ก็นั่งเก็บมืออย่างนี้เลย
อืม
นะด้วยใจ
กุศลทางใจกันไปก่อน
ค่
เต็มคารา
นะครับผมถาม
ะ
เบล
เรื่องทำบุญแล้วครับทำบุญด้วยอะไรครับผมถึงได้สวยแบบนี้พี่หญิงแมน
ดื่มน้ำเปล่าค่ะสวดมนต์ก่อนนอน
หรือคะหรือคะหรือคะ
สวยชาตินี้เลยค่ะไม่ต้องรอสวยชาติหน้า
ค่ะสวยเลย
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เป็นคนสวยและแถมยังมีมงอยากรู้จริงๆทำบุญด้วยอะไรและถึงหน้าตาดีขนาดนี
อุ๊ย สวย้สะดุ้ง
ตามชื่องานวันนี้เลยครับ เคยแบบว่าหวังอะไรบ้างไหม
ตอนประกวด Miss Universe Thailand ก็หวังมงเลยค่ะ ตอนไปอเมริกาก็หวังมงสามมาให้เมืองไทยเหมือนกัน
อ๋อ อืม งานในวันนี้เนี่ยจะต้องมีจริตการจิบน้ำชาของตัวเอง อ่า
ขั้นแรกนะคะเราก็ต้องเอาแก้วมา
ขั้นแรกฮะ
เอาน้ำชาที่เขามาวางแล้วก็เทใส่แต่ว่านิ้วก้อยต้องกระดกนะคะ
อ่า
แล้วก็เท
ตุ๊ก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 อ่า
วางลงแล้วก็
อืมโอ้ชาร้อนนะชาร้อนชาร้อนโอ้
ส่งอะไรกันคะเนี่ย
<laughs> เวลาเราทำบุญเราก็ต้องมีการอธิษฐาน อธิษฐานยังไงฮะถึงจะสวยแบบพี่ได้
โอมจงสวยจงสวยจงสวย เพียง
เพียง เออที่ผ่านมาเคยหวังอะไรบ้างไหม
หนูหวังว่าทุกวันจะตื่นขึ้นมาเราเลือกที่จะเป็นคนดีแล้วก็ทำบุญสร้างรอยยิ้มให้คนรอบข้างค่ะ
ว้าว หวังให้คนรอบๆด้วย
เต็มคาราเบล
มีการจิบน้ำชาการกุศลอยากดูรูปแบบการจิบชาของพี่แอนโทเนีย
ยังไงเซ
อืมสวยขนาดนี้มีเคล็ดลับการทำบุญไหมฮะ
ก็ทำจากใจค่ะ เราสวยอยู่แล้ว
หรือ
เราสวยในรูปแบบของเราเอง
อืมถึงว่าผมไม่หล่อสักทีเลย
มาเราต้องมองตัวเองในกระจกแล้วบอกฉันหล่อวันนี้
เต็มคาราเบล
เรามาส่งพลังบุญความสวยความหล่อให้กล้องพร้อมกันได้ไหมครับ
ฉันสวย
Bangkok Gossip กระซิบ